สวัสดีค่ะ Patty Sortie Channel นะคะ วันนี้เรามาแนะนำ สิบ ร้านเด็ดลำนารายณ์ที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งค่ะ หนึ่ง สวนอาหารธาราดล ร้านนี้นะคะอยู่บนถนนเส้นลพบุรีลมสักค่ะ จัดว่าเป็นแลนด์มาร์คแห่งหนึ่งของอำเภอชัยบาดาลได้เลยค่ะ สอง คุณครูปูไข่ อาหารทะเลสดใหม่ เนื้อแน่นอร่อยๆ ต้องร้านนี้เลยค่ะ สำหรับสายหมูกระทะนะคะ ต้องนี่เลย ตองแตงหมูกระทะค่ะ ทะเลเผาทางร้านก็มีนะคะ และสำหรับสายชิลนะคะ ต้องร้านนี้เลยค่ะ เอลส์คาเฟ่ ร้านอยู่บนดาดฟ้าชั้นสองของร้านก็เป็นอ้อนค่ะ ร้านที่ห้า Friday Cafe ร้านสไตล์น่ารักน่ารัก พร้อมเมนูของหวานและอาหารหลากหลายสไตล์ค่ะ ร้านที่หก เฉินหมิง ร้านที่เจ็ด Coffee เก้าสิบ ร้านนี้นะคะ มีเครื่องดื่มและเค้กที่อร่อยมากๆเลยค่ะ แปด ปลาวาฬคาเฟ่ เก้า ออกัสนมสด และ สิบ ก๋วยเตี๋ยวเรือโกปัง เป็นไงกันบ้างคะสำหรับ สิบ ร้านเด็ดลำนารายณ์ที่แพตตี้นำมาฝากในวันนี้ อย่าลืมตามไปชิมกันนะคะ และสุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe Patty Sortie Channel กันด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ